จากคลิป EP 5 นะกลยุทธ์การจัดพอร์ตที่เหมาะกับคุณที่สุด
โอเค
ถามว่า เราควรซื้อ หุ้นแบบออมไปเรื่อยๆหรือว่าเก็บเงินแล้วซื้อตู้มเดียวดีคะ
โอเค โอ้เป็นคำถามที่ดีจังเลย เรื่องนี้เนี่ยนะครับ พี่คิดว่าอย่างนี้นะ พี่คิดว่าความจริงแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้มีเขาเรียก ไม่ได้มีสูตรตายตัวนะครับบอกก่อนนะครับ
อืม
เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างเช่นไอ้เงินสะสมเข้ามาแต่ละเดือนอะนะเงินออมของเราอะแต่ละเดือนเนี่ยคำถามคือ มันมีปริมาณอะมากเพียงพอไหมด้วยนี่คือข้อแรกนะครับ บางทีมันอาจจะ ต้องยอมรับว่าบางทีมันอาจจะแบบว่าก้อนมันออมมันน้อยเกินไปหน่อยอะไรเงี้ยนะก็ ออมทุกๆเดือนบางทีมันก็อาจจะ หาหุ้นลำบากใช่ไหมครับ ประเด็นต่อมาคืออย่างนี้ต้องบอกว่า ไม่ว่าเราจะออมทุกเดือนหรือเราจะออมเป็นเงินก้อนแล้วค่อยซื้อเนี่ยนะ ทั้งหมดเนี่ยทั้งมวลเนี่ยก็ แนวทางในการซื้อหุ้นก็เหมือนเดิมคือเลือกหุ้นดีและราคาถูก
อืม
คำถามคือถ้าเราจะซื้อทุกเดือนออมทุกเดือนก็ไม่ผิดซึ่งเอาจริง พี่ก็ทำแบบนั้น นะพี่ก็ทำแบบนั้นนะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าคำถามคือเราเนี่ยมีเวลาทำงานนะหาหุ้นนะราคาหุ้นดีราคาถูกเนี่ยได้ซื้อทุกเดือนจริงหรือเปล่า
ใช่อืม เพราะว่าบางทีไอ้หุ้นที่เคยราคาถูกซื้อไปมันก็ขึ้นไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วหาตัว
ประเด็นที่ ใช่ถูกต้อง
ใหม่มาซื้อในเดือนถัดไปได้หรือเปล่า ได้ทันทุกเดือนหรือเปล่า <chuckles>
ใช่ถูกต้องครับเราจะหาหุ้นเจอทุกเดือนจริงหรือเปล่านะครับหรือราคาหุ้นตัวเดิมอาจจะยังไม่ขึ้นไปแล้วก็ได้ซื้อก็แล้วไปแต่ถ้าบางเดือนที่หุ้นที่เราซื้อไว้แล้วเนี่ยมันขึ้นไปแล้วเนี่ยคุณสามารถหาหุ้นตัวใหม่มาซื้อที่เป็นหุ้นดีราคาถูกได้ทุกเดือนจริงหรือเปล่านี่คือประเด็นสำคัญนะครับประเด็นต่อมาคืออันนี้ขอเดาเพิ่ม เดาว่า ไม่มั่นใจว่าไอ้คำว่าออมเงินทุกเดือนเนี่ยนะอาจจะหมายถึงเรื่อง DCA ด้วยหรือเปล่า นะ ถ้าหมายถึง
อืม
DCA เนี่ยจริงๆอันนี้อาจจะแนะนำให้ลองหาคลิปที่เราทำไปแล้วนะที่เราเปรียบเทียบการลงทุนแบบ VI กับแบบ DCA นะ ว่าข้อดีข้อเสียเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะ
ครับ
ลองแนะนำให้ไปดูหาคลิปนั้นดูนะครับ เพราะว่าจะบอกว่า DCA เนี่ยเป็นแนวทางการลงทุนอีกแบบหนึ่งซึ่ง ก็เป็น มีข้อดีอ่ะข้อดีหลักๆก็คือเขาเรียกว่าไงเป็นการทำให้เรามีวินัยสร้างวินัยการลงทุนคือทำให้เราเนี่ยลงทุนในทุกเดือนโดยแล้วก็เราอาจจะแบบไม่มีเวลามาศึกษาหุ้นมากนักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็
อืม
คือเน้นการออมไปทุกเดือนประมาณนี้นี่คือข้อดีแต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้แนะนำว่าให้ไปดูคลิปนั้นดีกว่านะฮะจะละเอียดกว่าเพราะนั้นนะคลิปนั้นจะอธิบายละเอียดมากจะเอาแบบมาให้ดูจริงๆเลยนะเปรียบเทียบมันจะๆเลยว่า
อืม
ถ้าเราซื้อแบบ
อืม
DCA เนี่ยกับเทียบกับแบบ VI เนี่ย10 ปีเนี่ยผลตอบแทนจะเป็นยังไงนี่เทียบกันเลยจัดๆนะครับ
เทียบกับหุ้นหลายตัวด้วย
ใช่หลายตัวด้วยนะครับมีตัวอย่างให้ดูหลายตัวเลยก็
อืม
เทียบผลตอบแทนให้ดูด้วยนะครับว่า ผลตอบแทนเนี่ยจะดีหรือต่างกันอะยังไงนะแนะนำว่าไปดูคลิปนั้นจะดีมากๆนะครับ
อ่ะโอเคนะครับสำหรับคำถามนี้ก็ขอบคุณนะครับ